วันนี้หัวข้อของเราคือ grocery store grocery store นะคะ grocery คือเวลาเราอ่านตัว R ถ้าใครไม่เคยฝึกก็อาจจะรู้สึกยากนิดนึงอ่ะคราวที่แล้วเราบอกตัว R ว่าแบบแรงแรงแรงพูดเหมือนคนใต้อย่างเงี้ยไม่ใช่ gro นะคะ gro grocery re re มันจะไม่ใช่แบบ grocery อะไรเงี้ย grocery store store grocery store ก็คือร้านขายของชำบ้านเราเนี่ยแหละ ร้านขายของชำก็คือเหมือนพวกร้านสะดวกซื้อเล็กๆ บ้านเราก็แบบ 7-Eleven จริงๆ 7-Eleven เขาเรียก convenience store นะคะ ร้านสะดวกซื้อ แต่นี้ก็เหมือนร้านของชำอะตามเมืองนอกอะพวกซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆอะไรเงี้ยเขาก็เรียก grocery store เรื่องวันนี้สั้นมากจริงๆ แล้วก็ไม่ยากง่ายมากๆนะคะ แต่มันก็จะมีคำศัพท์ให้เราได้ดูได้เห็นบางอย่าง โอเค Are you ready to get started? จริงคำนี้ใครอยู่กับเรามานานเนอะอยู่ตามคอร์สออนไลน์เลยก็จะเจอเยอะเหมือนกัน ถ้าคำว่า grocery เฉยๆ มันแปลว่าของชำอะค่ะ ของใช้ในบ้านของชำกระดาษชำระแฟบ อะไรต่ออะไรอะ <laughs> เออ โอเค มา เออโชห่วย ใช่ใช่คือร้านโชห่วย สั้นมากจริงอ่ะ มี 8 ประโยคแค่นั้นนะคะ Listen carefully ให้ฟังดีๆนะคะ A wife asks her husband to go to a grocery store. She asks him, "Can you go to the grocery store and get a gallon of milk? And if they have eggs, get six." Later on, he returns home and she looks at his purchases and says, "Why in the world did you buy 6 gallons of milk?" He responds, "They had eggs." <laughs> สั้น <laughs> สั้นจริงๆ วันนี้สั้นที่สุด สั้นที่สุดที่เคยสอนมานะคะ เข้าใจปะเข้าใจเรื่องดีไหม มีใครเข้าใจบ้าง คือนอกจากต้องรู้ภาษา รู้ศัพท์ รู้ประโยคนี้อยู่ต้องตีความสถานการณ์ของเขาอีกนะ ถึงจะเข้าใจ มีใครรู้เรื่องบ้างคะ <laughs> วันนี้ศัพท์ง่าย ศัพท์ง่ายมาก ถ้าฟังไม่ออกนะ วันนี้จะเป็นเพราะการเชื่อมเสียง การเชื่อมเสียงอะไรเงี้ย สำเนียง มันก็จะมีการเชื่อมเสียงเยอะหน่อย ฟังดีๆนะ วันนี้มันจะมีคำที่แบบทำให้เราเข้าใจผิดก็ได้นะ หลายคนเริ่มเข้าใจผิดแล้ว เข้าใจผิด <laughs> เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ อีกทีนะ อีกทีนะ สั้นจนฟังไม่ทันเนี่ย คิดตามไม่ทันเลยครูพูดจบแล้วแบบนี้ใช่ไหมคะ <laughs> เอาใหม่นะ one more time grocery store นะคะเขาบอกว่า A wife asks her husband to go to a store. She asks him, "Can you go to the grocery store and get a gallon of milk? And if they have eggs, get six." Later on, he returns home and she looks at his purchases and says, "Why in the world did you buy 6 gallons of milk?" He responds, "They had eggs." รู้เรื่องไหมอ่ะ ส่วนมากจะจับได้ช่วงแรกๆเลยมีภรรยามีสามีภรรยาใช้สามีไปซื้อ นมเป็นแกลลอนอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ใครไม่ได้ฝึกเรื่อง DNA test ถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาฝึกครั้งแรกเลยนะคะ เดี๋ยวหลังจากจบไลฟ์นี้กลับไปฝึก ไลฟ์ครั้งที่แล้วของครูบนเพจนะ เลื่อนลงไปจะเจอวิดีโอ ชื่อเรื่อง DNA test มันคือสามีภรรยาคู่เดียวกันเนี่ยแหละ <laughs> อ่ะ มา อุ้ย sorry มาเดี๋ยวเราฝึกพูดก่อน เดี๋ยวเราฝึกพูดก่อนแล้วเราเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ พูดตามครูนะคะ พูดตามครูก่อน หลายคนบอกว่าฟังครูมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็ฟังพอจะฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องแหละ ไปดูหนังไปอะไรก็เออพอจะจับได้ละ แต่พอจะพูดออกมาเองอ่ะมันไม่ได้อ่ะ อยู่จะต้องฝึกตัวเองพูดด้วยนะคะ อยากพูดได้ต้องฝึกพูด ถ้าเราฟังเยอะเราก็จะเก่งฟังแล้วพูดเยอะเราก็จะเก่งพูดนะคะ เดี๋ยวมานี่ก่อน <laughs> เดี๋ยวพูดตามก่อน มาฝึกเล่าเรื่องก่อนนะคะ ประโยคแรกนะคะ เขาบอกว่า A wife asks her husband to go to a store พูดให้ได้แบบนี้เลยนะ พูดช้าๆ พูดตามนะคะ A wife asks her husband to go to a store. A wife asks her husband to go to a store.
ใครบอกพูดได้แต่ฟังไม่ออกก็ฟังเยอะๆ <laughs> ใครฟังได้แต่พูดไม่ออกก็ต้องพูดเยอะๆ <laughs> นะคะ A wife asks her husband to go to a store. เดี๋ยวเรื่องนี้เราก็จะใช้เหมือนเรื่องที่แล้วเนาะเราใช้แบบกริยาปกติแล้วกันกริยาปกติคือกริยาช่องหนึ่งซึ่งแบบเรื่องเล่าเราไม่ซีเรียสใช้แบบไหนก็ได้เรื่องเล่าแบบเรื่องเล่าขำๆเหมือนนิทานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะใช้ tense ไหนก็ใช้ไป ก็คือ ปกติมันคือ ask คือแค่ ask ก็ทั้งสเคสเคมันก็เหนื่อยอยู่แล้วอะ ก็เติม s มาเพราะว่าเป็น wife คนเดียวประธานเอกพจน์อะไรก็ว่าไป เวลาพูดมันก็เลยเป็น asks asks sks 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 ซึ่งเราไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้ ถ้าใครแบบว่าเพิ่งเริ่มฝึกก็แค่แบบ ask ask ให้ชัด ใครแบบฝึกมาเยอะแล้วอยากจะแบบว่าโอ้ให้ละเอียดก็ asks ก็ได้นะคะ A wife asks her husband to go to a store. ก็ ask เนี่ยนอกจากแปลว่าถามแล้วแปลว่าขอก็ได้ ขอให้ทำอะ She asks me to do it. She ขอให้ฉันทำอะไรอย่างเงี้ย เหมือนใช้ให้ไปทำอย่างเงี้ย ภรรยาคนหนึ่งเนี่ยนะก็ขอให้สามีของเธอเนี่ยไปที่ร้านร้านหนึ่ง ไปที่ร้านค้าใช่ Ask แปลว่าขอก็ได้ค่ะ คือนั่นแหละแบบเวลาเราไปเจออย่างเงี้ยมันคำหนึ่งมันมีหลายความหมายอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องแบบเหมือนตีความโดยรวมๆว่ามันน่าจะแปลว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ในอันนี้แปลว่าขอ แต่ถ้าเป็นที่บ้านเราก็ใช้ <laughs> อะไร เมียใช้ให้สามีไปที่ร้านค้าร้านหนึ่ง โอเค A wife asks her husband to go to a store นะคะ ประโยคต่อมานะคะ เขาบอกว่า She asks him, she asks him, can you go to the grocery store? Can you go to the grocery store? She asks him, she asks him, can you go to the grocery store? แต่ว่าประโยคมันยังไม่จบนะคะ อันนี้น่าจะแปลว่า ถามแหละ ถามหรือขอก็ได้ อันนี้น่าจะถามแหละชีถามเขาว่า แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่ประโยคถามขนาดนั้น <laughs> เป็นประโยคใช้อ่ะ ไปได้ไหม Can you go คือแบบ you ไปได้ไหม สามีจะตอบว่าไม่ได้หรอ มันก็ไม่ได้ไง อยู่ไปร้านของชำตรงนี้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย เออ Can you go to the grocery store? โอ้ sorry ฉันเขียนผิดอีกแล้วนะคะ เขียนเพลินไปหน่อย ต้องเป็น store ถ้าเป็นมุกแบบครูครูก็จะบอกว่า จะเช็คดูว่านักเรียนสนใจหรือเปล่า <laughs> store sorry นะคะ อันนี้นะคะต้องเป็น store store Can you go to the grocery store? เนี่ย ช่วยไปร้านของชำหน่อยได้ไหม ประโยคต่อมานะคะ เขาบอกว่า and get a gallon of milk and get a gallon of milk. I'll show you. And get a gallon of milk. อันนี้ประโยคที่3แล้วนะคะ <laughs> get อะคือถ้าอยากจะฝึกเชื่อมเสียงหรือแบบเราไปได้ยินแบบพวกฝรั่งพูดมันก็จะมีเชื่อมเสียงแบบ get a gallon of gallon of อย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะแบบคำว่า off เขาไม่ค่อยเน้นว่า off เหมือนเราอย่างเงี้ย มันเป็นคำแบบไม่ค่อยสำคัญอ่ะ บางทีเราได้ยินแค่ gallon of milk ได้ยินแค่ตัว f แค่เนี้ยก็ได้นะ เขาก็ไม่ผิดนะ โอเคป่ะ <laughs> and get a gallon of milk เออ get ก็คือไปซื้อนะคะคำว่า get แปลว่าซื้อก็ได้ เหมือนคำว่า buy นั่นแหละ เหมือนกัน แล้วก็ไปซื้อนมมาแกลลอนหนึ่งซิCan you go to the grocery store and get a gallon of milk? Gallon of milk ใช่ เป็นประโยคคำถามเชิงขอร้อง โอเคนะคะ Get a gallon of milk ยังไม่จบจ้า ชีก็ใช้ต่อไหนๆอุ๊ย sorry อ่ะต่อต่อต่อไหนๆก็ไปแล้วอ่ะประโยคต่อมาชีก็เลยบอกว่า And if they have eggs, get six. And if they have eggs, get six. แล้วถ้าพวกเขามี8หรือเปล่า ไม่ใช่ And if they have eggs, get six. หลายคนฟังคำว่า eggs เป็น eight eight ที่แปลว่า8 <laughs> ไม่ใช่ เรื่องนี้ไม่มีเลข8เลยนะคะ เรื่องนี้ไม่มีเลข8โอเคป่ะ <laughs> แล้วถ้าพวกเขาอ่ะมีไข่ ถ้าที่ซูเปอร์ที่ grocery store มีไข่อ่ะ ให้ซื้อมา6ซื้อมา6คือในภาษาอังกฤษมันจะไม่มี เขาเรียกอะไรอะลักษณะนามปะ <laughs> ที่มันแบบฟอง ใบ อัน อะไรเงี้ย ภาษาไทยได้เลยลักษณะนามไหม ภาษาอังกฤษเขาไม่มีไง ก็แบบ get six ก็คือแบบซื้อมา6ละกัน แต่ก็ไม่บอก6ใบ6ฟอง6อัน6กล่อง ก็ไม่รู้ เขาก็พูดแค่นี้แหละ If they have eggs, get six. คำว่า six เป็นอีกคำหนึ่งที่เราควรจะฝึกนะคะ เป็นคำที่ง่ายแต่เรามักจะพูดว่า sick sick ติดเป็นแบบเหมือนคำว่าป่วยอะ sick sick อย่างเงี้ย get sick get sick แปลว่าป่วย ถ้าพวกเขามีไข่ก็ป่วยละกัน แปลกอยู่ต้องออกแบบ six get six โอเคนะ นี่คือคำสั่งของเมียนะคะ <laughs> Get a gallon of milk and if they have eggs, get six. ต่อมา Later on, later on, later on แต่ถ้าจะพูดควบกันจะเป็น later on นะคะ Later on he returns home. He returns home. ถ้าจะควบเสียงจะเป็น returns home แบบนี้ ไม่ต้องควบก็ได้ยาก <laughs> Later on he returns home. He returns home. Later on แปลว่าต่อมาหรือหลังจากนั้นอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็กลับมาที่บ้านอ่ะ he ก็แบบว่า he went to the grocery store. He has come back from the grocery store. หลังจากนั้นเขาก็กลับบ้านกลับมาที่บ้านนะคะ returns home.
โอเคนะคะ ก็ไม่ยากง่ายๆ Later on he returns home. ประโยคต่อมานะเขาบอกว่า and she looks at his purchases and says, and she looks at his purchases and says อาจจะใช้ after that แทน later on ก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกัน And she looks at คือพอควบเป็น looks at ถ้าไม่มี s ก็ look at look at อย่างเงี้ยนะคะ พอมี s เวลาเขาพูดก็จะเป็น she looks at his purchases and says อันนี้อ่าน purchases เอาคำนี้ก่อน ปกติคำว่า purchase แปลว่าซื้อ เป็นภาษาแบบทางการหน่อยเนาะ แต่ในที่นี้แปลว่าของที่ซื้อมานะคะคำว่า purchase แปลว่าของก็ได้ ของที่ซื้อมา ก็คืออันเนี้ยชีก็ดูที่ของที่เขาซื้อมา พวกของที่เขาซื้อมา his purchases การเติม s ตรงนี้บอกภาษาอังกฤษเรียกว่าบอกความเป็นพหูพจน์ ภาษาครูเรียกว่า บอกว่าพวกของทั้งหลายอะไรเงี้ยนะ พวกของทั้งหลายที่เขาซื้อมา and says และชีก็พูดว่า She looks at his purchases and says ชีก็พูดว่า Why in the world, why in the world did you buy 6 gallons of milk? Why in the world did you buy 6 gallons of milk?
She looks at look at ก็คือ look at นะคะ ไม่ใช่ look sad ไม่ได้ดูเศร้าอันนั้น ก็คือเหมือน she มอง she looks at อ่ะ นี่คือคำพูดของ she บอกว่า Why in the world did you buy 6 gallons of milk? จริงๆอ่ะ เอาประโยคทั่วไปก่อนที่เขาใช้กัน you ตัดคำว่า in the world ออกไปก่อนนะคะ in the world ตัดคำว่า in the world ออกไปเนี่ย มันจะแปลว่าทำไมคุณถึงซื้อ milk มา 6 แกลลอน นมมา 6 แกลลอนเนี่ย แต่พอใส่คำว่า why in the world มันจะเป็นแบบใส่แล้วได้ feeling ว่า เหมือนแบบ เหมือนสมมติเป็นภาษาไทยว่า เป็นบ้าอะไรทำไมถึงซื้อมาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าเหมือนแบบทำไมถึงซื้อมาขนาดนี้ คุณเป็นบ้าอะไรหรออะไรอย่างเงี้ยเหมือนบางคำที่เราได้ยินแบบเหมือน what the hell อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคำอุทานออกมาแบบด้วยความตกใจนะคะ เมียก็ตกใจสั่งให้ไปซื้อ only a gallon of milk, but he gets 6 gallons of milk. ทำไมถึงไปซื้อมาตั้ง6แกลลอน <laughs> ประโยคสุดท้าย <laughs> He responds, <laughs> he responds, he responds, response, they had eggs, they had eggs. He responds, they had eggs. He responds อันนี้อ่าน response นะคะ response คำว่า response แปลว่าตอบ ตอบ เขาก็ตอบว่า they had eggs ก็ตอนนั้นน่ะมันมีไข่อ่ะ <laughs> they had eggs อันนี้มันควบเสียงได้นะ had eggs ก็เป็น had eggs ประมาณนี้ค่ะ They had eggs ก็มันมีไข่ <laughs> ก็เมียบอกว่า if they have eggs, get six ถ้ามีไข่ก็ให้ซื้อมาหกแต่ไม่ยอมบอกว่าหกอะไร ไม่บอกสรรพนามไม่บอกอะไรเลย get six, get six สามีก็เลยบอกว่า ก็มันมีไข่ฉันก็เลยซื้อมาหกไง6แกลลอน6แกลลอนเขามีไข่ นี่คือสามีคนเดียวกับเรื่อง DNA tests นะคะ Now you understand? สรุปไม่มี egg นะ ไม่มี eight ไม่มี eight ที่แปลว่า8นะคะ ไม่มี eight มีแต่ eggs มีแต่ eggs มันจะมีแบบคำที่ถ้าเราฟังอย่างเดียวมันทำให้เราเข้าใจผิดก็จะมี egg eggs ก็คือไข่ หลายคนก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เขาซื้อมา8อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขามี8ซื้อมา6ก็จะยังไม่เก็ตตั้งแต่แรกอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ก็จะมีคำอะไรอีกนะ มีคำเมื่อกี้มี look sad look sad look sad ก็คือแบบ look at แล้วจะฟังเสียงมันจะคล้าย look sad look sad ก็คือแบบดูเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่าจะประมาณนี้ สรุปคือมันไม่ได้ยาก แต่ว่าแบบ นั่นแหละ ถ้าเราไม่รู้ว่าเป็นเพราะการเชื่อมเสียงนะบทเนี้ย สามีคิดเยอะ คราวที่แล้วใครบอกว่าสามีนางเป็นอะไรนะศรีธนญชัย <laughs> ลองฟังอีกรอบนะคะ ลองฟังอีกรอบหนึ่ง แล้วดูดีว่ารอบนี้รู้เรื่องไหม Grocery store. A wife asks her husband to go to a store. She asks him, "Can you go to the grocery store and get a gallon of milk? If they have eggs, get six." Later on, he returns home and she looks at his purchases and says, "Why in the world did you buy 6 gallons of milk?" He responds, "They had eggs." รู้เรื่องไหมรอบสุดท้าย <laughs> สามีไม่มีตรรกะ <laughs> สามีไม่มีเซนส์ <laughs> ใครไม่ได้ดูเรื่อง DNA test รอบที่แล้วก็กลับไปดูนะคะ หรือใครแบบเพิ่งเข้ามาติดตามเพจเนี่ย ก็จะมีเรื่องราวแบบเนี้ยในไลฟ์ฝึกพูดของเราเป็นเรื่องแบบประมาณเนี้ยนะคะ คือต้องแบบต้องรู้ศัพท์รู้ประโยค แล้วยังต้องแบบมีเซนส์ในการคิดตามเรื่องนั้นๆอีกนะคะ ฟังได้ฟังได้แล้ว ฟังได้ร้อย มีหน้าล่ะ ลูกถึงหน้าตาไม่เหมือนพ่อกับแม่ <laughs> หลายคนมาสงสารลูก ประมาณนี้ วันนี้เป็นแบบเรื่องสั้นๆพอแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้จะมีอย่างอื่นให้ฝึกไง ครูดูครูแชร์นะคะ egg ไข่ออกเสียง egg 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 ส่วน8คือ eight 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 <laughs> egg egg มันจะเป็นตัว G ลงท้าย egg egg กับ eight eight วันนี้เรื่องสั้นแต่ตีความยาก <laughs> คือมันต้องแบบ คืออยู่ต้องเข้าใจภาษาแล้วอยู่ต้องแบบมีเซนส์อีกไง คือ <laughs> เข้าใจภาษาอย่างเดียวไม่มีเซนส์ก็ไม่ได้ หรือมีเซนส์อย่างเดียวไม่เข้าใจภาษาก็จะไม่รู้เรื่องนะคะ เราก็ฝึกทั้งหมดทุกทักษะเซนส์ด้วย หลายคนฟังได้แบบ 100% เลย eight GHT โอเคค่ะ อ่านภาษาอังกฤษได้แต่แปลไม่ได้ คืออ่านตามตัวสะกดได้แต่ไม่เข้าใจความหมายอย่างนี้ใช่ป่ะ เอกใช่เอกออกเสียงเกิดเกิดนะคะเอกเอก ไม่เป็นไร คือจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเป็นปัญหาเราเลยอะคือแค่เรายังไม่ได้แบบยังไม่ได้ทำมันมากพอพูดง่ายๆ นี่ครูนี่ก็หาแบบทุกวิธีนะที่จะแบบช่วย <laughs> นี่ถึงกับแบบจะทำโปรเจกต์ <laughs> ไอใครที่มีปัญหาเรื่องแบบกริยาสามช่องไม่รู้จะใช้ภาษาอังกฤษยังไงเรียงประโยคยังไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยก็ทำ super easy free class มาให้แล้ว นะคะ ตามลงไปดูข้างล่าง หรือใครที่แบบว่าเพิ่งติดตามใหม่อ่ะให้ไปดูใน YouTube ก็ง่ายกว่า YouTube ก็ได้ YouTube ชื่อช่องว่า Krubam แล้วก็ English นะคะ Krubam Krubam แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ English English นะคะ ยังมีนักเรียนที่ไม่มีเวลาดูหนัง ไม่รู้จะดูยังไง ไม่ชอบหนังเนี่ยเดี๋ยวก็จะทำให้ <laughs> นะ โอเคค่ะ วันนี้ก็สั้นๆนะคะ ก็ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้า ตอน2 ทุ่มก็ยังมีนะ ยังมีแบบมาฝึกพูดเรื่องสนุกๆแบบนี้กันอยู่ แล้วก็ มีครูดูครูแชร์มาให้เรียนรู้กันเพิ่มเติมนะคะ ครูดูครูแชร์เนี่ย นักเรียนแชร์ให้ด้วยละกัน <laughs> แชร์คลิปให้ดู เริ่มเมื่อไหร่ เริ่มสัปดาห์นี้แหละค่ะ อาจจะลงให้ อังคารพุธพฤหัสอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เดี๋ยวดูก่อน ดูหนังฟังไม่ค่อยออกเนอะเพราะพวกคำเชื่อมใช่ไหมคะ English พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก ก็สะกดตัวแรกเป็นตัว e ใหญ่ แต่จริงๆใน YouTube มันสะกดอันไหนก็ได้นะคะ สะกดตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้ มันเชื่อมไปที่ช่องให้นะคะ โอเคค่ะ See you next week, next Sunday at 8 o'clock, 8 p.m. Okay, thank you for watching. I'll see you guys again next time. Have a good night. Bye.